สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะมะเหมี่ยว เอารถที่ไม่ต้องลงทุน ซื้อไม่ต้องใช้เงินดาวน์มาให้คุณลูกค้าแล้วค่ะนะคะ เป็นรถเชิงพาณิชย์ รถทำมาหากิน เอาไปยังไงก็ได้เงินนะคะอ่ะนะคะ ลูกค้าสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม จดเบอร์มะเหมี่ยวไว้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะมะเหมี่ยวฝ่ายขายอยู่ที่นี่ ประจำการอยู่ที่นี่ มีตัวตนอยู่ที่นี่นะคะ ดูไลฟ์สดมะเหมี่ยววันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้อะไรจากคันนี้นะคะหนึ่งนะคะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบสี่ ติดแก๊ส LPG ให้คุณเรียบร้อย คุณผ่อนต่อเดือนแค่ สี่พัน เท่านั้น ที่สำคัญคุณไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว เอาไปปุ๊บขับได้เลย หลังคามีพร้อมสำหรับคันนี้ Ford นะคะ Ford Ranger ตัวนี้นะคะ คนที่ใช้กระบะหัวเดี่ยวจริงๆ ส่วนมากเขาจะชอบพวกนี้ เพราะว่าการบรรทุกเนี่ยมันจะรองรับได้ดีกว่าพวกยี่ห้ออื่นนะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าเดิม ข้างหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยงาม ดูโดดเด่นหรูหรา และเป็นรถที่แข็งมาก เวลาปะทะปุ๊บคุณไม่ต้องห่วงเลยฝั่งนู้นยุบแน่นอน ฝรั่งจะชอบ Ford มากเลยจ้า ชอบ Ford Ranger มากๆ ฝรั่งจะชอบจริงๆนะคะ เพราะต่างประเทศนี่เขาฮิตกันนะคะ เพราะว่าด้วยแรงกำลังขับเคลื่อนได้ดี แล้วก็สองพวกตัวถังตัว body เขาแข็งนะคะ การเกิดฉุกเฉินปะทะเนี่ยเขายุบยากมากที่จะถึงตัวเขานะคะอ่ะมาดูขอบยางของเขา คันนี้ยางของเขานะคะ ยังใช้การได้ดีอยู่แม็กขอบสิบห้าอันนี้เป็นแม็กนะคะ ไม่ใช่เป็นล้อกระทะอะไรใดๆทั้งสิ้น ทนทานมาก ถ้าไปเจอยี่ห้ออื่น บอกเลยล้อกระทะแน่นอนอะมาดูด้านข้างตัวนี้ของเขาจะเป็นตัวสีดำนะคะ กระจกมองข้าง มาพร้อมกับกันสาดแล้วก็มือจับโครเมียม เห็นไหมคะ เขาใช้วัสดุของเขาค่อนข้างดีมากนะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นบอกเลยเป็นพลาสติกสีดำแค่นั้นเองนะคะ ขอบยางของเขายังไม่มีการเละหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาค่ะ รถทำมาหากินเห็นไหมคะ หลังคาตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีรั่วแน่นอนอ่ะนะคะ นี่ นี่ค่ะ สวยงามมาก นะคะ นี่หลังคานะคะ ไม่มีรั่วเราให้ไปด้วยนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิม เห็นไหมคะ ไฟไม่มีแตก ไฟไม่มีแตกนะคะ นานทีจะเข้ามา คันนี้ได้ปี สองพันสิบสี่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ สี่พัน เท่านั้น โทรมาหามะเหมี่ยว ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างของเขานะคะ ไม่มีแตกลายงานะคะ ส่วนคอนโซลหน้าของเขาก็กริปนะคะ เพราะว่าคันนี้มันแค่ปี สองพันสิบสี่ ช่วงล่างไม่มีหลวมนะคะ ยังฟิตแน่นขับใช้การได้ดี เจ้าของเก่าเนี่ยแกแค่เอามา turn เป็นตัวใหม่ไปแค่นั้นเองนะคะอ่าคันนี้จะเป็นรถปีลึกนิดนึงปี สองพันสิบสี่ ติดแก๊ส LPG หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ สี่พัน ให้หลังคาไปเลย เอาไปเลยค่ะ ขับฟรี สาม เดือน <laughs> เอาไปเลยนะ ขับฟรี สาม เดือน ให้จริงๆ คุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์มะเหมี่ยวก็ให้เรทดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ฟรีดาวน์ดูปากมะเหมี่ยวนะคะ ฟรีดาวน์ สองจุดเจ็ดเก้า ขับฟรี สาม เดือน ให้จริงๆ ดูแล้วซื้อเลยโทรมา ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง มะเหมี่ยวเองค่ะนะนั้นวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ